สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอไนท์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับปลายเดือนมกราคมนี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้เป็นเรื่องของความรักชาวราศีกุมนะคะเอาล่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทุกท่านค่ะขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำทั้งคนโสดและคนไม่โสดเข้ามาเลยค่ะเข้ามาดูกันเลยค่ะสำหรับเรื่องของความรักนะคะราศีกุมเรื่องของความรักเป็นอย่างไรเรื่องของความรักชาวราศีกุมนะคะใครที่ยังโสดอยู่ก็คงโสดสวยๆต่อไปค่ะได้ The World ขึ้นมาโสดค่ะเต็มใจที่จะโสดพร้อมที่จะหลั่นล้าต่อไปพร้อมที่จะคุยกับคนอื่นๆต่อไปนะคะสำหรับชาวราศีกุมยังไม่เจอคนที่ใช่หรือตัวเองยังคิดว่า ฉันยังอยากมีความสุขกับการที่อยู่คนเดียวต่อไปนั่นเองนะคะ เอาล่ะสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะมีครอบครัวแล้วนะคะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีกุมไปไหนเอ่ยทำไมรู้สึกว่าแบบชีวิตนี้ ใช้ให้มันสุดเหวี่ยงไปเลยนะคะช่วงนี้ไม่อยากจะคิดอะไรมากไม่อยากจะตึงเครียดอะไรมากบางทีพูดไม่คิดทำตัวเป็นเด็กๆนะคะ ใครเตือนไม่ฟังด้วยราศีกุมช่วงนี้นะคะไม่รู้ว่าเข้ามาดูคลิปแม่หมอไนท์แล้วจะ dislike ให้หรือเปล่าอย่านะคะขอบพระคุณมากสำหรับการกดไลค์แต่ไม่ dislike หมอนะ <laughs> เอาล่ะ สำหรับตัวชาวราศีกุมนะคะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ามีการวางแผนจริงๆแล้วคุณดูเหมือนไม่มีแผนการอะไรนะแต่ตัวคุณเองอะวางแผนการไว้หมดแล้วสำหรับในเรื่องของความรักตัวคุณบางทีมันก็แบบว่าเบื่อๆเซ็งๆเหนื่อยหน่ายกับเรื่องของความรักกับเรื่องที่ผ่านมามันเป็นเหมือน มีคนหลายคนน่ะที่คอยเข้ามาดูเข้ามาส่องชีวิตคู่ของคุณน่ะไม่ได้อยู่สุขเลยนะไม่ได้อยู่สุขสบายเลยนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ มีแต่คนสนใจชีวิตเด่น The Star เป็นดวงดาวก็อย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วตัวของคนที่คุณรักนะคะคนที่ คนรักของชาวราศีกุมช่วงนี้เขาก็แบบว่าคุณอยากทำอะไรเขาก็ปล่อยคุณนะ อยากทำอะไรทำเลยค่ะเขาก็พร้อมที่จะ support ตัวคุณอยู่เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณคุณอยากได้อะไรฉันก็ยังหาให้ทำให้ดูแลให้ดูแลทุกอย่างไม่ว่าเขาแฟนคุณน่ะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเขาจะดูแลหมดเลย เขาจะเป็นพ่อบ้านที่ดีเขาจะเป็นแม่บ้านที่ดีเขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณอย่างดีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีแฟนเป็นชาวราศีกุมช่วงนี้ก็ทนๆหน่อยละกันเนาะ เรียกได้ว่า ต้องคอยประคับประคองช่วยเหลือกันไปก่อนเนาะ ในช่วงนี้ถ้าเขาจะใช้เงินอย่างแบบไม่คิดหน้าคิดหลังก็หยุดยั้ง ดึงเขาไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้ Ace of Cups ขึ้นมานะคะ มีแนวโน้มที่ดียิ่งขึ้น ยิ่งสวดมนต์เจริญภาวนา หรือทำบุญทำทานมากยิ่งขึ้น ชีวิตคู่คุณก็จะยิ่งดีขึ้น ใครที่หวังว่าอยากจะมีบุตร ก็จะได้มีบุตรตามที่หวังนั่นเองนะคะ แต่ก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทค่ะ การดำเนินชีวิตอย่างประมาทมักจะนำพาไปสู่หนทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตคู่ก็อย่าประมาทไปค่ะ สำหรับชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ระมัดระวังอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของกระดูกสันหลังแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเลือดตกยางออก เพราะฉะนั้น ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ในหนทางเรื่องของความรักอะไรที่ตัดได้ก็ตัดค่ะ ตัดหมายถึงอะไรก็คือความโกรธโมโหเรื่องไม่พอใจไม่ได้ดั่งใจอะไรที่เป็นอดีตก็อย่าเอาเก็บมาคิดให้มันเป็นบทเรียนกับชีวิตก็พอส่วนตัวชาวราศีกุมทำอะไรก็อาจจะต้อง ฟังคนอื่นบ้างฟังคนที่คุณรักบ้างนะคะ อย่าทำตัวเหมือนไม่มีใครเพราะว่าคุณก็ยังมีคนข้างหลังอยู่ดี ช่วงนี้ก็เหมือนแบบอยากโสดอะแต่ก็ไม่ได้โสดนะจ๊ะคนมีคู่ เอาละค่ะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์ในคลิปนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะ แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้ายังมีใจให้แก่กันอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแม่หมอไนท์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนั่นเอง แล้วมากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ